จังหวัดยะลานะคะก็ได้มีการมอบทุนอุปการะเด็กของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทและทุนสนับสนุนการพัฒนาครัวเรือนเด็กยากจนและด้อยโอกาสค่ะ ที่บ้านพักพัฒนาการจังหวัดยะลานายธีรุสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในฐานะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะเป็นประธานมอบทุนอุปการะเด็กของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการมอบทุนสนับสนุนการพัฒนาครัวเรือนเด็กยากจนและด้อยโอกาสกองทุนพัฒนาเด็กยากจนในพระราชูปถัมภ์ โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการรับมอบในครั้งนี้นะคะตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาเพื่อเป็นการส่งเสริมทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปีนะคะที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสในชนบททั่วประเทศค่ะสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการสนับสนุนทุนอุปการะเด็กจำนวน 95 ทุน ทุนละ 1,500 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 142,500 บาทค่ะในขณะที่การมอบทุนสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนั้นทั้ง 8 อำเภอนะคะก็มีจำนวน 20 ครัวเรือนได้รับทุนละ 5,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาทค่ะ